อ่าแล้วชีวิตผมก็กลับมาเหมือนเดิม ตอนนี้ผมอาจจะแต่งตัวเล็กน้อยเพราะผมหล่อขึ้น เปล่าเลย ผมมีเงิน มีงาน แต่ไม่มีบ้าน บ้านกูอยู่ไหนวะ บ้าน แล้วรถกูล่ะสงสัยต้องไปหาเพิ่ม
A few moments later.
อ่าสวัสดีครับพี่ คือผมจะมาทำงานครับ
บนฟ้าเหรอกูเห็นแต่รองเท้ากระเป๋าแล้วก็เพชร แล้วเฮียอะไรนะ
กระเป๋ากระเป๋าทำงานอะลูกกระเป๋าอะแหละ
อ่ะอยู่อย่างเงี้ยข้างหน้า
เออนั่นแหละ วันนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเป็นพนักงาน กวาดถูเอ่อ ร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นโอ้โหดีสาวน้อยเออไม่ทราบว่าทำงานเหมือนกันใช่ไหมครับ คุณเพิ่งทำงานวันนี้วันแรกสินะ ผมเออเพิ่งมาทำตั้งงานแล้วก็ เออเดี๋ยวน้องผมก็ตามมาครับ แต่ไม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 ่ถ้าไม่ใช่ปัญหาก็อย่ามาเกะกะกูนักฟาดนะสาว แม่ตอนนี้เลเวลผมก็เลเวลเก้าแล้ว ชีวิตผมดำเนินไปได้ด้วยดีครับ แบบไม่มีใครมาก่อกวนหรือว่าอะไร การทำงานก็ทำงานไปด้วยดีๆครับ ที่นี่โลกเอ่อแบ็คแบ็คอะไรนะ มัน <laughs> ชื่อแบบว่าอะไรนะ ที่นี่โลกของไนซิตี้ โลกที่ทุกคนต้องขโมยรถสีแดงแล้ววิ่งขับขับไปหลังร้านไม่รู้รถใคร ไม่ใช่ครับ โลกที่ทุกคน สามารถจะทำเหี้ยอะไรก็ได้ โลกที่ทุกคน ต้องดูแลตัวเอง
พี่
กูทำอะไรก็ได้
พี่อยู่ไหนนะ
อยู่ร้านเบอร์เกอร์
ร้านเบอร์เกอร์โอเค
ไปรับไอเจก่อนไปรับไอเจมาก่อนไปไอเจอยู่ไหน
พี่เจอยู่ไหน
วันๆผมก็ได้แต่ทำงาน
ตอน ตอน
ทำงาน
เจอ
ตอนนี้รูปอะไรรูปอะไรอยู่ใกล้พี่ที่สุด รูปบนรูปอันใหญ่ๆบนหัว
เซฟโซนอยู่ safe zone
safe zone อันไหนวะ
เกมนี้ไม่มี safe zone เจ
ไม่มีนะ
<laughs> เกมนี้ไม่มี safe zone
ร้านอาวุธ
ไม่มี safe zone
เออแต่ร้านอาวุธใช่ โอ้โหผมรู้สึกผมอ๋อนั่นไม่ใช่มีอะไรครับนั่นคือนักวิ่งของเรา เออเหมือนจะเป็นนักมวยด้วย ก็วิ่งไปต่อยสาวๆเออเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรล่ะฮะฮะอะไร อะไร อะไร กู ผมทำงานอยู่ดีโอ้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 เตะเตะ ผมทำงานอยู่ดี คุณมาจากไหนเนี่ยโอ้โอ้เตะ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 โอ้โอ้โอ้จะล้ม คุณมาจากไหนครับเนี่ย คุณเป็นนักกล้ามเหรอ
เฮ้ย
คุณนักกล้ามเหรอครับโอ้ยโอ้ยคุณนักกล้ามเหรอคุณมาจากไหนเนี่ยห้าวเหรอเราฮะห้าวเหรอ ห้าวเหรอไปไหนอะ
เฮ้ยใครใครทำพี่กู
ไปไหนอะ เฮ้ยไอ้น้องจัดการมัน จัดการมันดิ
ลุมลุมลุมไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอามาดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ลวงแล้วใช่ไหมลวงแล้วใช่ไหมมึงอะ ฮะ ห้าวเหรอ อยู่มาหาเรื่องกูเนี่ยฮะ เฮ้ห้าวเหรอห้าวเหรอ
ทำไมลูก ลูกศรชี้ <unintelligible>
ห้าวเหรอหาเรื่องกูเนี่ยฮะไอ้สัตว์ อย่าอย่าสีเลงเดี๋ยวสูลิงพวกมึงอะ
อย่างงี้ <chuckles>
เซเว่นอยู่ข้างเบอร์เกอร์
ก็เนี่ยผม ผมอยู่ ผมอยู่เบอร์เกอร์พี่รีบมาดิ เฮ้ย ๆ ๆ เกิดเหี้ยอะไรขึ้น เฮ้ย ๆมันเรียกพวกพี่
เอ้ยเอ้ย
พวกพวก
เอ้ยเดี๋ยวนะ
พวก
ชิบหายแล้วผมอยู่ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้
พวกมันพวก
ผมต้องเปลี่ยนกะผมต้องออกกะจากทางนี้ด่วน เฮ้ยกูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้
เฮ้ยเปิดก่อนดิ อุ๊ย ไอ้เหี้ยเปิดก่อน
กูอยู่เซเว่น
ไอหมูวิ่งไม่ได้
โอ้ ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูโดนรุม ไอ้เหี้ย อย่าหมาหมู่ดิไอ้สัส
เฮ้ยหมูวิ่งไม่ได้จริงวิ่งไม่ได้จริง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูก็วิ่งได้ปกติ ทำไมวะ
เอ้าเชี่ยกู
เฮ้ย ๆ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหา เอ ที เอ็ม ก่อนฝากตังค์ก่อนไอ้เฮ้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์พวก
เร็ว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 วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ออกเดี๋ยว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  ใช่ เอ ที เอ็ม ไหมวะ สั่งซื้อที่นี่สั่งซื้อกับเฮียอะไรกูหาที่ เอ ที เอ็ม
เฮ้ย ไอ้สัตว์ พวก พวก พวกมัน ไอ้สัตว์ พ่อมึงอะเอามัน
เฮ้ยกูวิ่งไม่ได้จริงเอาเป็นไรวะเนี่ย เกม
พี่ พี่ พี่ต้องยอม ยอม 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 respawn อะ
เดี๋ยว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 กูออกจากตรงนี้ก่อน ไอ้เชี่ยเอ้ยมันต่อยกับน้องกูเดี๋ยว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 
เออ
แก๊งไหนวะมึงแก๊งไหนวะไอ้สัตว์แม่งกระทืบน้องกูเละเลย
เออ
แก๊งไหนวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูวิ่งได้ตอนนี้กูวิ่งไม่ได้แล้วอะไรวะ
รถกู โอเค รถ รถยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย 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 ฮะ ปลดปล่อย โอเค ดี รถอยู่กับกูแหละ ควย
เอ้า
ไอ้หมาเย็ดแม่
วิ่งไม่ได้จริงไปด้วย
พี่ ไอ้ ไอ้นี่อะไรพี่ ผมว่าพี่รีเลยดีกว่า
รีตังก็หล่นดิ
เอาพี่ก็หาที่เก็บตังค์ดิ
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะหาหาอยู่เนี่ยมึงมารับกูหน่อยดิกูอยู่อยู่บ้านเขตบ้านเช่าอยู่เขตบ้านเช่า มารับกูหน่อยมารับกูหน่อย
โอ้ ไปซะไกลเลย
เฮ้ยอยู่หลังร้านเองเขตบ้านเช่าอะ หลังร้านกูอะไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ได้คืออะไร The fuck man เอาเหี้ยวิ่งไม่ได้จริงเหรอเนี่ยเอ้า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
ฟักเหรอ
ไอ้สัตว์แม่งดักผมว่ะ เฮ้ยพ่อมึง
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยหมูหมูหาหาหาทางออกไม่ใช่ กูกูจะเดินหาตู้ เอ ที เอ็ม อ่า ตัวกูก็เดินชิวชิว
แม่งรุมผมเฉยเลยไอ้สัตว์ แม่งเรียกพวกมา แถวบ้านเช่าเหรอ
เออแถวบ้านเช่า
อ่ะผมขับ เอ ที วี อยู่นะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวหมูหมูต้องแล้วกูต้องเจอ
เฮ้ย
เอ ที เอ็ม แล้วกูเจอ เอ ที เอ็ม แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว เอ ที เอ็มใกล้สุด
กูอยู่ตรงสนามบาสอะ สนามบาสแถวบ้านเช่า
แล้วใครมัน
เนี่ยเนี่ยใช่ไหมล่ะ ปากทั้งหมด เรียบร้อย
อืม
เกิดใหม่ อ้า
เฮ้ย มันมี เอ็ม บี ซี ด้วยเหรอวะ
คืนชีพ เออวิ่งได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูชิบหายแล้วแถวบ้านเราแม่งยิงกันวะ
ไหนวะ
ไม่ยิงอะไรกันวะ
เหี้ย
ไม่รู้มันยิงอะไรกันไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย ๆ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  กูขับรถมาเฉย ๆ ไอ้เหี้ย แม่งจะปาแก้วใส่
แปดร้อยซื้อของสุ่มจักรยาน
อ๋อ กูเห็นแล้ว แม่งรถกระบะ สอง คัน แม่งมาไล่ยิงกัน กูเห็นแล้ว
ในเมืองจักรยานและอะไรสกูตเตอร์สเก็ตบอร์ดอ๋อ เฮ้ยหมู พาไปรับเพื่อนกูหน่อยดิ
<chuckles>
ไอเจอยู่ไหน
พี่เจอยู่ไหน?
กูเป็นพนักงานทำความสะอาดอยู่ร้านแฮมเบอร์เกอร์อะ
นี่ไอ้สัตว์ข้างหลังเรานี่เองโถ่เอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย เหี้ย
โอเค
Take my home ไอ้เหี้ยเอ๊ย เพื่อน พี่กูก็ Take my home กูนี่เด็กฮิปฮอป
เฮ้ยเจเพื่อน Yo what's up man ว่าไง
ไอ้สัตว์
อ๋อโอเค
เอาละเพื่อนวันนี้เดี๋ยว ทำงานได้เป็นยังไงเนี่ย
ก็ก็ดี
โย่เพื่อน
เหี้ยเอ๊ย
กูว่าเอ่อเดี๋ยว
The
เย็นนี้ไปหาอะไรดื่มดื่มดื่มกันแม่เพื่อน ตอบกูสิสัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้นินแม่งโป๊ะไป
อะไร อะไร อะไรของมึงเจ
ไอ้นินแม่งมาร์กหน้ามาแล้วแม่งแชทมา
ไอ้นิน
เออ
อ๋อ
เฮ้ย
พ่อบ้านเวลแปดว้าว ถ้าพ่อบ้านเวลสิบ
เฮ้ยท่อระบาย ท่อระบายน้ำแม่งเปิดได้
ฮะ
เปิดได้
ท่อระบายน้ำ
ท่อระบายอะไรวะ
ในห้องน้ำอะ นี่ไง
ห้องน้ำเหรอ
ในห้องน้ำอะ
เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเปิดทำไมวะ
ไม่รู้ กูไปแล้ว
ลงไปดูเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ลงแบบเสียเลือดทำไม
ไม่เสีย
ไม่เสีย
เออ
ไม่มี Fall damage เหรอวะ?
ไม่มีเฮ้ยหมู ใช่ไอ้มัน
อะไรวะ
ลงใต้ดินทางนั้นไม่มีอะไร ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อาไม่มีอะไร
เชี่ย
รู้แค่ว่า รู้แค่ว่ามันเป็นทางหนีที่ไล่ได้ เออ
เอ้ย ไปกัน เราไปหา
ไปไหน?
เราไปหาความ เชี่ยอะไร เราไปหาอ่าสิ่งลี้ลับ ในท่อระบายน้ำกัน
อะไร กูจะเจออะไรเนี่ย กูจะเจอผีหรือกูจะเจอหนูกลายพันธุ์
นั่นน่ะสิ
เออ
เดี๋ยวเลื่อนนัดไอเจไปก่อนเดี๋ยวเราเราไปผจญภัยในเมืองอันแสนชิบหายนี่ก่อน
โอ้เวลห้าแล้วเว้ย
พ่อบ้านเวลห้า
ทำความสะอาดเวลห้า
เชียร์พ่อบ้านเวลห้า นี่มีอะไรปะไม่มีอะไร
ไหนดูดิทางออกนี้ ออกไปไหน What the fuck
อ๋อโอ้ยอ้าว
ไอ้เหี้ย ก็ไม่ไกลนี่หว่า
ไม่ได้ไกลจากที่ทำงานกูเลยเฮียนิดเดียวเอง
วิ่งออกมาโคตรไกล เฮ้ยๆ
Hey yo man
ๆ ๆ ๆ
แผลงมันไหนเหี้ย
ไปไปไปทำงานต่อ
อ๋อเยอะเกือบทำการต่อเลยนะ
Uh.
เจไม่เลิกไก่แล้วเพื่อน คือกูไปสำรวจกับน้องกูมาเว้ยเจ ข้างล่างลงไอ้ที่ทำงานเราเนี่ยท่อระบายน้ำเลยเจ
ไม่มีควยอะไรเลย
เจออะไรเปล่าเจอ
ไม่มีคุยเลยเลยเหี้ย
<chuckles> เอ้าไม่เจอสมบัติเหรอ
เจอแต่กล่องเจอแต่ขยะเจอแต่หาอะไรก็ยังไม่มีคุยเลยเลยโคตรกระจอกเลยเจ
เออนึกว่าเจอสมบัติข้างล่างสิ
เจอ
ขยะ
ไม่เจอ
ขยะ
ไอ้เหี้ยไม่ <chuckles> ไอ้เหี้ยไม่ติดเชื้อขึ้นมาก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้
เออไม่ติดเชื้อขึ้นมาก็ดีแค่ไหนแล้วเจอแต่ขยะไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
เชื้ออะไร <chuckles> อะไรนะโรคฉี่หนูเหรอ
โรคฉี่หนูเหี้ย
ไอ้พ่อมึงไอ้สัตว์
อะไรวะหมู
ไอ้สัตว์แม่งอยู่ดีแม่งขับรถมาจอดข้างผมแม่งคว้าสปาร์ต้าฟันผมเลย
เฮ้ยเชี่ยน้องกูแม่งชีวิตนักเลงอะ ไอ้
สัตว์กูก็มีแค่ไม้หน้าสาม
พอมาเวลเก้า มีแค่ใบหน้าสาม แล้วมีซะเยอะเลยนะ
ออกไปฟังกันก่อนในตัวเริ่มเยอะแล้ว
ก็ก็ของผมแม่งอยู่
ไอ้ไอ้หมูไอ้หมูเนี่ยรับรับไปเจฝากเงินดิ
เฮ้ยไอ้สัตว์มาดิมาดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เหรอ
เออเออ
เฮ้ยมาดิไอสัตว์อุ้ย
เออควย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันแรงมันแรงใจเย็นมันมันแรง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแรงอุ้ย อุ้ย
อุ้ยแรงร่วงหมดเลย
อ้ออ้ออ้อ หลับ
เฮ้ย
ตังกูร้อนตังกูร้อน ตังกู
เอ้าไอ้เหี้ยกูกระทืบกูกระทืบพี่กูด้วยว่ะกูต้องกระทืบมัน
เอาแล้วมึงกระทืบกูทำไม ไอ้เหี้ยตังโต๊ะไอ้เหี้ยสปาต้ามันแรงยังวะ
เอ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยแม่งเอารถชนเลยไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยไอ้หมูหนีหนีถอยทับก่อนถอยทับก่อน
ผมทิ้งผมเอาของไว้ในบ้านเยอะไง
เออ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรพี่กู
เฮ้ยมึงจะชนกูทำไมวะไอ้เหี้ยขับรถเป็นวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยมึงจะมาต่อยกูทำไมเฮ้ย ไอ้หมูมันมีพวกมีพวกหมูโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งต่อยกูเมาเลย
พี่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 
อะไรอะไรอะไรไอ้หมูหมูหมู
ขึ้นรถกูขึ้นรถกู
เดี๋ยวเดี๋ยวดิไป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 โอ้ยโอ้ยแม่งต่อยกูแม่งต่อยกู โอ้ยไอ้ไอ้เชี่ยนั่นมันช่วยเราไอ้เชี่ยนั่นมันช่วยเรา
ไอ้สัตว์
เชี่ย รอดไปได้ไงวะเฮ้ยใครเนี่ย โอ้ยเขาทำอะไรกันตรงเนี้ยไอ้หมูมันเอ้ยเอาไปชนแหวงเลย
ไม่รู้ชนเลย ไอ้เหี้ยโมบ้านงานชิบหาย
ไอ้ยังคนบัวบ้านงานเลย
เฮ้ย อย่าไปไหนเดี๋ยววะเอ้ยมันตามวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อ
โอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยกูมันกูมันไอ้เหี้ยกูมัน
ไอ้ยาหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไอ้สัตว์แม่ง อันตรายไปเหี้ยพวกนี้แม่ง
ไอ้เหี้ยรถกูก็เร็วแค่นี้
กู กูไม่มีไม่มีวุธเลยหมู
อะไรกัน
เหี้ย
เจไหนวะ
พี่เจกูพี่เจกูแบบไม่รู้เรื่องอะไรคือพวกกูหนีตายกันอยู่
ไอ้หมู
ยังไม่ถืออาวุธเข้าไปดีกว่า
วันทั้งวันผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะผมต้องหาตังค์และไป เอาตังค์นั้นไปซื้ออาวุธมาโอ๊ยแม่เย็ด ตอบทำไมอะอะไรล่ะ ทำไมมึงทำไมมึงทำไมมึงทำไม มึงทำไมมึงทำไมมึงทำไมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ล้มล้มเฮ้ยแม่งอ้าวหือมึงแย่งงานมันไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โห แม่งกระทืบกูออกไลฟ์ด้วยไอ้สัตว์เอ้ยมีคนแย่งงานกูแล้วมันกระทืบกู อุ้ยเงิน
พ่อมึงสัตว์แม่งมาแฮกตู้ผมแต่ตู้เอา
เอา
เอาพี่พี่พี่กูเองกูเองนี่กูเอง
เอา เอา ไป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 
ใจเย็นเฮ้ยใจเย็น <unintelligible>
เจอคนเจอพวกเดียวกัน ไอ้เหี้ยแล้วแต่งตัวเหมือนกูด้วยนะ
เอาเหี้ย ไอ้สัตว์กูกูกูรีบหยิบหยิบหยิบชุดมาไอ้เหี้ยไม่คิดว่าจะเหมือน
ไอ้เหี้ยแล้วแต่งตัวเหมือนกูด้วยเอาแล้วไปพังร้านก็ทำไมอะนะ ในเมื่อเอ่อเส้นทางสู่ คนดีมัน
อุ้ยเหี้ยรถระเบิดไอ้สัตว์
ลำบาก เราก็ต้องแบบมา ทำงานเท่าๆกันนะครับ มีคนวะมีคนวะโอเคไม่มี เนี่ยได้แล้วหนึ่งตู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปีนหาตู้หาตู้ ครับเออก็ผมเป็นแค่คนเก็บขยะเดินโอ้โหเจอเงินก็โชคดีไป วันไหนที่ว่าฮะ
พี่การพี่การ คำนี้ต้องเข้า
อะไร
แถวนี้แม่งเถื่อน
<laughs> แถวนี้แม่งเถื่อน
ไม่แน่จริงไม่ได้ ไอ้เหี้ยไม่เถื่อนจริงไอ้สัตว์
เกียรติยศโอ้โห
เกินเกิน
ร้านเกียรติยศมอไซค์เกียรติยศขาวเนี่ย วันๆผมไม่รู้เลยว่าผมจะหาเงินจากไหนและเอาตัวรอดในเมืองไนซิตี้นี่ยังไง
นรกนี่ยังไง
กูจะเอารอด ตัวรอดจากนรกนี้ยังไง ถ้าคุณอยากเป็นตำนาน คุณต้องทำตัวให้เป็นตำนาน
ไล่กระทืบคนเดียวนะ
อะไรกับถือคนอื่นเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเค ผมดูก่อนว่าตอนนี้ ตอนตอนเนี้ยในบ้านเราอ่ะมีมีดสามเล่มโหลแก้วห้า เครื่องช็อตไฟฟ้าหนึ่งเอ้ยมีดสี่เล่มนี่หว่า
วันทั้งวันไม่รู้จะทำอะไรก็คุยขยะหาของหาเงิน บางทีการที่ว่าผมเอ่อต้องมาปล้นร้านอะไรพวกนี้ผมก็เบื่อผมก็เลย หนี <laughs> หนีจากความ ความแย่ๆสิ่งแย่ๆมาเป็นพนักงาน เสิร์ฟพนักงานส่งของแทนโอ้ยเชี่ย
พี่พี่การอยู่ไหนพี่
อยู่เซเว่นกูทำงานอยู่
โอเคเดี๋ยวผมเอาอาวุธไปให้
เฮ้ยมาหลังร้านนะมาหลังร้านนะอย่าไปหน้าร้านนะ
เออ
อันตรายอันตรายเดี๋ยวกดตังค์ก่อนกดตังค์ก่อนเฮ้ย
น่ะพี่ออกพี่ออกประตูมาเลยผมอยู่หลังร้านพอดี
เออกดตังค์เรียบร้อย <laughs> กดตังค์ยังไงวะอย่าตังค์ออกมันเป็นสิบเลย นะ
ถ้าเป็นเชฟแม่งได้สองร้อยแล้วแป๊บเดียวเอง
เออเป็นเชฟมันรวยแต่มันทำได้คนเดียวเชฟอะ
อ่ะ
ส่งมาส่งมาเออเนี่ยแหละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็อันนี้ให้เลย
อะไรวะช็อตไฟฟ้า
เออ
อีแจ๋ว
ไป
เฮ้ยจับจบเสร็จแล้วไม่มีอะไรไม่ ทำงานของกูทำงานก่อนเฮ้ยเดี๋ยวดึกดึก
ไปๆ เออมาด้วย
เลิกกักไปเจอกันเว้ย
<chuckles> ทำงานด้วยไอ้เหี้ยงานกู
ทำงานไอ้เหี้ย
A few moments later.
เจไอ้หมู
อะไร
เฮ้ยหมูหมูหมู มันจะมันจะปาอีใส่กูจะปาอีใส่กู
เฮ้ยๆอะไร
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันมันจะเอาอ่ะหมู
ไอ้ ไอ้ ดู ดู ดูอาการมันก่อน ดูอาการมันก่อน
ดูเหี้ยเลยอะเอาแม่งดิ ต้องดูต้องดูอะไรอย่างนั้นอ่ะอืมช็อตมั้ง
ลูกค้าครับ
ลูกค้าเหรอ
คุณจะทำอย่างงี้ไม่ได้
ลูกค้าคุยอะไรฮะไอ้สัตว์
คุณจะทำอย่างงี้ไม่ได้นะครับ ไอ้สัตว์ หือ มึงจะ
ลูกลูกลูกค้าเหรอไอ้สัตว์ลูกค้าเหรอ
ทำอย่างงี้ไม่ได้นะ ไอ้เหี้ย ฟ ไอ้เหี้ยเซเซ
ลูกค้าเหรอโอ้ยโอ้ย
คุณจะทำอย่างงี้ไม่ได้ คุณจะทำอย่างงี้ไม่ได้
เอ้ยแต่
โอ้ยเจ๊ไอ้หมูหลังหมูหลังหมูหลังหมูโอ้ยหมูหลังหมูหลังเฮ้ยหมูหมูหลังหมู หมูแทงมันหมูแทงมัน
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยลูกค้าไปเปิดกูแล้วหมู
คุณจะทำอย่างงี้ไม่ได้นะครับคุณ
เอาละฮะ
คุณลูกค้า เฮ้ย ไอ้สัตว์แม่ง
ลูกค้าไปเปิดกูแล้วเอ้ยกูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้เดี๋ยวกูช่วยกูช่วยเย้ยแม่ง
เฮ้ย ๆ เชี่ย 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 เส ไอ้สัตว์แม่งเซ
เฮ้ยได้ ลูกลูกโบลิ่งไอ้สัตว์มาเจอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกู น นอนไอ้สัตว์
เอ้ยไอ้เชี่ยหมูไม่นะ
โอ้ ควย
ห้าวเป็นลูกค้าลงห้าวไอ้สัตว์เนี่ย
ไม่นะ
โอ้ เหี้ย แล้วตังค์กูไม่ได้ฝากเลย
ไม่นะ
เอ้าชิบหาย มาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์กูมาแล้วห้าวเหรอยังแม่เป็นลูกค้าลงห้าวเหรอ
เก็บใหม่โหเก็บใหม่
เกมใหม่
ไหนไอ้สัตว์อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยไอ้สัตว์อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่การผมว่าแม่งไม่ได้ว่ะ
อยู่ไหนล่ะ ไหนวะไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ เฮ้ยเหี้ยแม่งหายไปแล้วเว้ย แม่แม่งหนี เชี่ยทำน้องกูไอ้สัตว์ฮะ
พี่การ
ก่อเหตุแล้วหนีเหรอ
ผมว่าผม ผมต้องเอามาแล้วว่ะ
อะไรวะ
Molotov
เหี้ยมึงเอาโมโตไปเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งแฮกตู้เอทีเอ็ม
เคย
เริ่ม
ด้วย
Two thousand years later.
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยมึงอ่ะไอ้สัตว์เมื่อกี้เปิดกูเหรอฮะเหี้ยแม่
อ้าวรอ รอเหี้ยอะไรอะ
เอาเล่นแม่งดิไอ้สัตว์เล่นแม่งดิ
รอเหี้ยอะไร รอเหี้ยอะไรอะ
เออไอ้เหี้ย เปิดกูไอ้สัตว์นะมานี่มานี่เปิดกูไอ้สัตว์ไปไหนอะ
เฮ้ย ๆ ๆ ๆ ไล่ชนแม่ง
ขับรถขับรถหมูขับรถหมูขับรถ มึงจะไปไหนไอ้เหี้ยมึงเปิดกูไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์มาดิยัดแม่มาดิไอ้สัตว์มาดิไอ้สัตว์ อันมาชนเอาไปเออเออ
มึงหนีไอ้เหี้ย ชน
อืม
กูชนพี่
ไม่ชนไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เออ
เอ้ยมันจะหนีมันจะหนีมันหนีมันหนูมันหนีมันหนีมันหนี
เฮ้ย ไอ้สัตว์แม่งหลบหลังเสา ควย เฮ้ย ๆ ๆ ระวัง ๆ
ไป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 ชนมันชนมันชนเออไอ้เหี้ย
โอ้โฮ ควยเอ๊ยเฉียด
โว้ยเลย สัตว์ไปไหนไปไหนไหน
เฮ้ย ระ ระวังแม่งสี่สอง
ไปไหน
แม่งพวกแม่งพวกกัน
ไปไหนไปไหนไปไหนสัตว์เฮ้ยมึงชนกูนี่มึงชนกู
<chuckles> ไอ้สัตว์ แล้วชนพี่กู damage แรงกว่าชนมันอีก
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ชนมันชนมันเออชนมันเออล้มมาล้มมาล้มไม่ไม่ล้มไอ้เหี้ยตาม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 
เฮ้ย อือ เฮ้ยเฟรม
ชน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 หมูชนอีกชนอีกชนอีก
มึง
เออชนแม่งดิ
ไอ้เหี้ย เหยียบแม่งไอ้เหี้ย
เอาแม่งดิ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 
ไอ้สัตว์ เฮ้ย สัตว์ ขี่แม่งเลย
ไปไหนอะไอสัตว์ไปไหนอะฮะฮะฮะกูมีเรื่องกับมึงกูมีเรื่องกับมึงไม่ได้มีเรื่องกับคนอื่นกูมีเรื่องกับมึงมึงอะมึงอะมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันยิงอ่ะไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีพวกเหรอ
ระวังระวัง เฮ้ยไม่ไม่ไม่ยิงไปเรื่อยมันยิงไปเรื่อย
เอาไปไหนไอ้สัตว์ไปไหนอะหนีไหมหนีไหมมึงหนีไหมอะเฮ้ยมึงหนีกูไหมอะเฮ้ยเฮ้ย
มันตายแล้ว
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายคนละตัวอยู่กับกูไอ้เนี่ย
เอ้ย
จะตายแล้ว
เฮ้ยโอ้โหสองนาที เขาบวกกันอยู่ตรง airdrop สองนาทีอะ
เฮ้ยไปดิไอ้เหี้ยแต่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 ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ ที วี กู อยู่ร่างไกลกูต้องขับสองล้อ
ขับสองล้อ อุ้ยเชี่ยอะไรกันนะ
แม่งเดือดว่ะแม่งเดือดว่ะ
อุ้ยเชี่ยล่วงไอ้ อุ้ยเอ้า โอ้ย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 เอากูล่วงเลยไอ้เหี้ยเอา โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหแม่งดัก airdrop เลยอ่ะแม่งเอา molotov กันเลยไม่เข้าเลยเหี้ยแก๊งใหญ่ๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เข้าไม่ได้ว่ะไอ้เจอยู่ไหนวะ
เข้าไม่ได้เหรอ
ก็ไม่ได้มันเอา molotov ดักหมดเลย
โอ้โหย เฮ้ย <chuckles>
<laughs> คือ
ไอ้สัส
คือไม่มีอะไรจะขับเลยใช่ไหม
เออ
เหี้ยจักรยานไปเลยเอาสกูตเตอร์ไปเลย
โคตรโคตรเหี้ยเลยเหี้ยตอนตอนแรกกูไปสุ่มจะเอาจักรยานกูได้สกูตเตอร์ควย แล้วแม่งอย่างช้าเลย
A few moments later.
อ้าวเหี้ย <chuckles>
อ้าวแก๊งคาวบอยกลับมาทำเซเว่นอีกแล้ว ผมรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยแหละที่เล่นกูไอ้สัตว์เสื้อหมวกหมวกชมพูแหละ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นถ้า
เออ ไอ้มันมีผู้ผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม
เอาเอาเอา
ไอ้สัตว์ไม่ใจเย็นแล้ว
ที่ไล่ชน
เอาควย
พูดเลยพูดเลยสัตว์พูดเลยพูดเลยแม่พูด
เอาไอ้เหี้ย
ซ้ำซ้ำอีกสัตว์ซ้ำอีกพูดเลยยัดแม่พูดเลยยัดแม่
ไอ้เหี้ยกูฟาดใครวะ
พูดเลยยัดแม่พูดเลยยัดแม่โอ้ย
เออเอาไอ้เหี้ยเนี่ยเออไอ้เนี่ยแหละไอ้เนี่ยแหละที่แม่งไล่ชนคนอื่น
ไอ้เหี้ยลุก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 ไอ้เหี้ยกูไม่ลุกกูไม่ลุก
เหี้ยกูก็ไม่รู้
อุ้ยไอ้เหี้ยกูลุก แม่งก็สับกูตายเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งมีมาเชเต้แม่งโคตรแรงเลยไอ้พวกเติม
ไอ้หน้าผีเหี้ย
เอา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 อะไรของมึงเนี่ยสัตว์
นี่นี่นี่
ขับรถเลยเนี่ย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยนะบ้านมึง
เออ
ถอยรถเข้าบ้านไม่ได้วะ
เร็ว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 
ถอยรถจอดรถจอด
อยู่ไหนวะ
เร็ว
ดีไม่ได้วะ
อยู่ไหนกันวะ
เร็ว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 
อยู่แถวบ้านไหน
น่ะไอเนี่ยประตูเนี่ยลองน่ะพี่เห็นจุดฟ้าฟ้าปะ
ตรงนี้จุดฟ้าได้นี่ไง
เห็น ได้ใช่ปะเออพี่เห็นของในอันนั้นใช่ไหม
เออ เห็นเห็น
เห็นไหมอ่านั่นแหละเออ
เนี่ยกูเก็บรถเก็บรถใส่ที่บ้านมึงก็ได้เนี่ย
ได้ใช่ไหม
เออ
ได้เออกูเก็บสองล้อเลยเยี่ยมกูไม่ใช้
อ๋อนี่ไงรถส้วมกูว่าอยู่รถส้วมกูอยู่ไหนอยู่กับมึงนี่เอง
อ๋อพี่มาเก็บไว้เหรอ
เออ
แต่ผมไม่เห็นรถส้วมพี่
ไม่เห็นเหรอ
ของใครของมัน
เออไม่เห็น
เฮ้ย
น่าของใคร
เจ๊เจ๊ไอไอหมูไอหมูไอหมู
เฮ้ย เฮ้ยไอสัตว์กูลืมล็อกประตู อ๋อไม่ใช่ไม่อย่าบอกว่า โอ้ควยเหี้ยเข้ามาจากทางไหนวะไอ้สัตว์
อ่ะ
มาดิ
อ่ะ
มาดิ
no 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 no
มาดิ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้โหเหี้ยแม่งเล่นคาบ้านเลยควย
ไอ้เหี้ยหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอ บ้านล็อกนะ
ประตูผมก็ล็อกนะเว้ยเออ
บ้านล็อกนะ ไอ้เหี้ยมันเข้าหลังบ้าน มึงต้องล็อก
เฮ้ยหลังบ้านผมก็ล็อก
เอ้าแล้วมันมาไงอะ
เออ
บ้านก็คงอยู่ไหนกันนะ
อยู่แถวชานเมืองอะ เออประตูหน้า
อ๋อไอ้สัตว์
เฮ้ยประตู
บ้านล็อกไม่เข้าจากหลังบ้านไว้หมู
เฮ้ยหลังบ้านผมก็ล็อกนะเว้ย
เอาไม่งัดบ้านเข้ามาดิทางนั้นอะ
อ้าวควย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านไอ้โหเหี้ยตีกูเสียหลักอย่างเดียวเลยพ่อมึง
ไหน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 
พ่อมึง
ไหนไหนไหนตัดมาดิ
ไม่รู้อยู่ไหนอะ
มาดิ
กูหาว่าหาชานเมืองที่มึงอยู่กันไม่เจอ
อืมเหี้ย
อยู่กับพอแบบพอแบบ เหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อย โอ้แม่ง โอ้แม่งหวดทีละ
โอ้โหควย
ไอ้เหี้ย มึงใครเนี่ยอ้อ
ถ้าก็มีให้ใส่แต่สร้างทีมอยู่เนี่ย
โหดูแม่งเต้นโอ้
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
มีสร้างทีมแต่มันนี่มันเสียตังค์เว้ย เหี้ยโคตรเยอะเย้ยเลยสัตว์เอออ่า จับไว้แล้วกูจะมาล้างแค้นไอ้สัตว์เอารถส้วมกูไปด้วย มึงเอารถส้วมกูไป
หน้าหีเหี้ย
กูให้รถส้วมมึงกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยรถส้วมไอ้สัตว์รถกาก ขับก็ช้าทำอะไรก็ช้าไอ้เหี้ย